ตลอดปีเศษๆที่ผ่านมาของโครงการสามพลังประชารัฐ Connect อี ดี เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่ครูผู้สอน ท่านผู้อำนวยการก็เปลี่ยนแปลงในการออกมาทักทายเจอเจอกับเด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนในรูปแบบนี้ครับ
จะมีคณะศึกษาดูงานจากจังหวัดอุบลราชธานีที่เขาก็มาศึกษาดูงานของเราเป็นกิจกรรมที่คณะศึกษาดูงานในวันนั้นก็ประทับใจนะครับ แล้วก็ชื่นชมลูกนักเรียนทุกคนนะครับเห็นชัดเลยว่า
นี่เป็นเสียงของนายยุทธนาสำริดผ่องผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูมินิยมพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนประชารัฐภายใต้การดูแลของบริษัท
ทุกคนนั้นก็ เป็นนักเรียนที่น่ารักนะครับแล้วก็ กล้าแสดงออก
True Corporation จำกัดมหาชนนะครับโรงเรียนแห่งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านผู้อำนวยการมีวิสัยทัศน์ที่ทันสมัยมากๆครับเขาเห็นว่าทุกๆคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างไม่ยากเย็นและวันนี้เองท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ใช้ห้องถ่ายทอดสด
คือจะมีคณะ ศึกษาดูงานนะครับจาก
ผ่านทางห้องออกอากาศไปยังทุกห้องเรียน
สุรินทร์เขตสามของเรา
ซึ่งอยู่ในโรงเรียนประชารัฐเนี่ยแหละครับเพื่อท่านผู้อำนวยการจะสามารถพบปะกับเด็กๆนักเรียนทุกคนในโรงเรียนได้พร้อมๆกันแล้วก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นทุกวันภายในโรงเรียนให้เด็กนักเรียนและคุณครูได้ทราบรายละเอียดพร้อมๆกันอีกด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการไม่ว่าจะเป็นคุณครูและนักเรียนก็สามารถใช้ห้องออกอากาศนี้ถ่ายทอดองค์ความรู้หรือว่าข่าวสารต่างๆไปยังนักเรียนทั้งโรงเรียนได้พร้อมๆกันนะครับนี่คือสามพลังประชารัฐ Connect อี ดี ติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ตลอดเวลานะครับ Facebook Fanpage Connect อี ดี และ ดับเบิลยู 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 ดอท ประชารัฐสกูล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ